บัดนี้วันที่สามพฤษภาคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่สามที่ข้าพเจ้านางสาวนัทพัฒน์ศรีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสวดสัทยายสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแดกูบาจันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติอเรืองได้มีสมาธิจดจ่อในขะพยัญชนะในบทสวดดังต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุโทโธปะควาพุทธทงังปะควันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตภวะขวัตาธโมธรรมังนมสามิสุปะริปันโนภะขวโตสาวะกะสังโคสังฆังนมามิบทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุโทโธ สุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธะมาโนธานิปารมีหิจะทิสติยาวะชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคังสรนังขะโตปูเชมิรัตนัต,ตะยังธรรมังจะรามิโสดินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัตร,รมังมุเรราชสักสุนันตุสักขะโมกทังสักเคกาเมจารูเปครติสิขารัตเตจันตานิเควิมาเนเทเปรัเทจัคาเมตโรวนาคา,าเนเคหะวัตุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสมียัคขคันทพนาคาติดถันตาสันิเกยางมุนิวราวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนากาโรอายมทันตาธรรมะสวนากาโรอายมทันตาธรรมะสวนากาโรอายมทันตาบทที่ส um. um. uh. um. ี่บทสวดบุพะภาคณะมการะโมตัสสะภะคะวะโตอะระะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนะปาฐะ พุทธ ami, ali, London, ami, ังสรนังคชฉามิทำมังสรนังคชฉามิสังฆังสรนังคชฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังคชฉามิทุติยัมปิทำมังสรนังคชฉามิทุติยัมปิสังฆังสรนังคชฉามิตติยัมปิพุทธังสรนังคชฉามิตติยังปิทำมังสรนังคชฉามิตติยัมปิสังฆังสรนังคชฉามิบทที่6บทส่วนสัจจกิริยาคถานติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสปทา นัตถิเมสรนังอัญยงังธทมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเม,มสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทาบทที่7บทสวดติระตะนะปานามคาถาพุทธังนะเมรัตตนะภูตะระ ภูตะสรีระจิตตังธรรมังนเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังคังนเมรัตนะภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนเมติรัตังระตะนาตะยะวะหังสัมมาสโมสริตวะวัตถุวิเสสะภูตังอัญโยยายยุตตะคุณะ โยควะสัป,ปะวัตตังวัตตังอสุมิยะตะยัมตะยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตะทิตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจาจจิเรนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยัง อาติทุสัตถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกรรมัมิเกหิจิกะทัดจุปะรพะนียังเกสันจิสุถุวิทิตังคุณะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตามปิ สมุปตสตังนะมะา,าสิสุทธะปะสาทะนาทะฐานังปัญญปุญญติกานามะสะมุตตะมะปุญญะปุญณะภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสระนังขะตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชะเนยังนิพานาสัจฉิ กิริยายุปะนิสัยฐังสัมมากิเลสมมละโสทนะสิทธิยาจะสาทุหิอัตถะกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสรนังขมะนียะเวเมะวะตัสมาหิตังติระตะนังสรนังขะหัมขะตัมหิ พะตํมหระรัตตินทิวังคณะเนสุนมัสะมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปสันนจิตตาตัทานุปาริจริยาสัทธารตาจะปุเนเยนะตัทะสุกะเตนะสุขีพระเวมุ เตเชนะตัสสะจะสัาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยมหิปะมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัดโสปนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตะเยปะริจิโตสุป,ปะสา ภกาโรบทที่8นมาการาสิทธิคธาถาโยจักคุมาโมหะมะลาปะกัดโทสามังวะพุทธโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวรันตังศิราสานมามะนะมามิ โลกสะนาไทยจะวินายกันจะตันเตชสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุธรโมโมชโยธรรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโสโลกาสะวิสุทธิมังคัง เนยามิโกธรรมทะรัตสัถารีสาตาวะโหสันติกะโรสุจินโนธรรมังวะรันตังวิสาระวิศิรสาณมามิโมหัป,ปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุสัทธรรมะเสนาสุขตานุ โคโยโลกัสะปาปูเปปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสะยังสันตินิโยะโกะจะสวาขาตะธรรมังวิธิตังกะโรติสังคังรัวรันตังศิรสา,านะมามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิทิงตันเตชาสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุบททิ้าบทสวดนโมการอัฏฐกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะมะเหสีโนนโมอุตตะมะธรรมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละทิฐิโนนโมโอมาตายาร,ารัตสะรตนนตะยสสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตสะตสะวัตุตะยสะปินโมการะปะภาเวนะวิคัตฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะ สุวัตทิโหตุสักพทานมโมการัสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา